สถานีที่1 รับส่งบอล จะต้องจัดเตรียมอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ สำหรับสถานีรับส่งบอลต้องแข่งขันตามกติกาดังนี้ นักกีฬายืนประจำตำแหน่งตามภาพ โดยกรอบพื้นที่ของผู้รับบอลและผู้ส่งบอลขนาด 2x2 เมตร นักกีฬาที่ประจำตำแหน่งส่งบอลส่งลูกบอลในระยะ 10 เมตรให้ลอยข้ามสิ่งกีดขวางสูง 1 เมตรที่ตั้งอยู่ตรงกึ่งกลางให้ไปถึงผู้รับบอลที่ยืนประจำตำแหน่งทั้ง 4 ทิศทางภายใน 30 วินาที โดยผู้รับบอลจะต้องรับบอลให้หยุดนิ่งกับพื้นอยู่ในกรอบเมื่อทำได้ครบให้คนต่อไปมาแทนที่และปฏิบัติเช่นเดิมจนครบทุกคนในทีม ในสถานีรับส่งบอลมีข้อกำหนดเพิ่มเติมดังนี้ การส่งบอลลูกบอลจะต้องตั้งอยู่ที่มุมทั้ง 4 มุมของกรอบพื้นที่ขนาด 2x2 เมตรเท่านั้นโดยตัวผู้เล่นและเท้าทั้งสองข้างจะต้องอยู่ภายในกรอบ การส่งบอลจะต้องลอยข้ามสิ่งกีดขวางเท่านั้น กรณีส่งบอลไปโดนสิ่งกีดขวางถือว่าผิดกติกา กรณีนักฟุตบอลส่งบอลโดยใช้ปลายเท้างัดบอลถือว่าผิดกติกา การรับบอลเท้าข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้างของนักกีฬาที่รับบอลจะต้องอยู่ภายในกรอบ 2x2 เมตร ถ้าออกนอกกรอบทั้งสองเท้าถือว่าผิดกติกา นักกีฬารับบอลกี่จังหวะก็ได้แต่ต้องอยู่ภายในกรอบพื้นที่ 2x2 เมตร หลักเกณฑ์การให้คะแนนในการแข่งขันสถานีรับส่งบอลมีดังนี้